ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะทุกคนโปเต้กอดซ่านะครับทุกคนก็อ่าวันนี้เราจะมาทำคลิปแล้วอ่าเราจะมาเอา Yoru เนี่ยกับอ่า Sticky Trident อ่ะมาวัดกันนะครับทุกคนว่าอันไหนโหดกว่ากันก็ผมจะบอกได้เลยว่ามันได้เปรียบกันคนละแบบนะครับทุกคนอย่างเช่น Yoru ใช่ไหม Yoru มันจะแรงกว่าเว้ยทุกคนเนี่ยนะครับ Yoru อ่ะส่วน Sticky Trident อ่ะอ่ามันจะไว้ดึงเนาะก็คือมันจะดึงระหว่างคนที่แบบกำลังหนีอะไรอย่างเนี้ยอะไรแบบนี้แล้วเราสามารถแบบ combo ได้แบบง่ายๆเวลาเราโดนดึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เวลาโดน skill X อ่า Sticky Trident เนี่ยเราก็จะ stun ด้วยเนาะโอเคแล้วก็ระหว่างนั้นมันก็จะสามารถใช้ Superhuman ต่อยได้นะครับทุกคนแล้วก็ combo ต่อก็คืออ่าสำหรับผมคิดว่า Sticky Trident โกงกว่านะครับทุกคนแต่ว่า Yoru เนี่ยแรงกว่าก็มันแล้วแต่คนชอบก็วันนี้จะมาลองดูนะครับทุกคนผมจะลองเอาไอ Yoru แบบ remake เนี่ย
รีเมคเลยอ่ะพี่
ที่มันรีเมคกันเนี่ยมาลองวัดกับ Sticky Trident นะครับทุกคนว่าว่าผมจะสู้ได้เปล่าโอเคทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่ามาสามสองหนึ่งเริ่มเออลืมไปห้ามเปิดเผาโอเคทุกคนก็ผมจะไม่เปิดเผานะครับทุกคนว่าเผาผมแม่งเกรียนเกินเนี่ยอะไร
แต่มึงเปิดแล้วนะ
เปิดหน้ามึงอ่ะเชื่อลืมห้ามเปิดดีไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
อ่าทำอะไรครับ
<laughs> เฮ้ยโอ้ยกูเผลอเปิดเผาอยู่ไม่งโคตรหนุ่มเป็นอะไรไม่รู้ชอบเผลอเปิดเผาอ่ะมันชินอ่ะ
เปิดเปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้เมื่อกี้
อ่ะพูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะมึงแพ้นะระวังแพ้นะน้องหายแล้วกูจะตายไอ้เชี่ยกูจะตายหายละหายละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออนี่มันมันต้องเจอกูเจอกูกลัวของจริง
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เชี่ยกูจะตายมิ่งเฮ้ยไอ้เชี่ยชักลุ้นชักลุ้นนี่เป็นไงให้กูเปิดเผาให้กูเปิดเผานี่ไอ้เหี้ย
เปิดเอา
แม่งสามสองหนึ่งเริ่มกูเปิดเผาด้วยต่อให้
เอาเมื่อกี้ก็แพ้น้อง
อ่ะฮะหุบปากซะมึงไอ้เหี้ยมึงจะทำให้กูอับอายขายขี้หน้า
นี่ก็แพ้น้องเฮ้ย ไม่ไม่
เฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยไม่โดนว้าวปวดปวดเผานะน้องเราระวังตายนะระวังตายนะก็เผาไฟบอกมันตอนนี้มันโคตรจะโกงเลยไปทุกคน damage แม่ง burn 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 อ่ะอืม
เออแย่เลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ได้ตึงหรอก หายละ กด skill สวนไม่ได้เลย เนี่ยทุกคนความโกงของสติ๊กกี้ทีแต่โยรุมันแรงกว่า
นี่ไง
ไอ้เหี้ยไม่โดน โดนละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันโง่ไอ้เหี้ยนี่มันโง่ไอ้เหี้ยนี่มันโง่ เอาจะจะตายแล้วหรอจะตายแล้วหรอมึงจะตายแล้วนะมึงจะตายแล้วนะ
ครับ เฮ้ย ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็น
กูยังไม่ตายนะเลือดกูยังเต็มอยู่เลยนะ สัตว์
ไม่ตายไม่ตาย
เอ้ยกูบอก ไอ้เหี้ย ไอ้เจ้ากูตายน้อง
ว้าวว้าวไม่บอก
ครับที่ผ่านมาแบบกูต่อให้แบบมึงได้ใจแบบตาสามคือตาท้ายใช่ไหมถ้ามึงครบคือมึงชนะก็คือกูต่อให้มึงได้ใจเฉยเออมามามา
มาดีมาดี
รอบรอบนี้มึงเตรียมตัวเปลี่ยนคำพูดได้เลย
เออแรงไปละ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 ไม่ให้ไม่ให้แรงไปละแรง แรงไปแล้ว
อ๋อ เจ็บทุกดอกบอกเพื่อนรัก ไอ้เหี้ย
แย่แน่เลย
เอาตายแล้วเหรอบอกแล้วพี่ต่อให้น้องฟังผมแล้วอืมตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอบอกแล้วพี่แค่ต่อให้น้องแบบได้ใจสองตาไปก่อนไง อะไรเนี้ย เผากูโกงไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอก
นี่ไงเออนะ โอ้โหเฮ้ย นี่
ไอ้เหี้ย
นี่ใครเฮ้ย
เผาแม่งโกงเกินไอ้เหี้ยสมควรโดนแบน ไม่ใช่เผาดิอะไรว่าดาบ
ตบตบ
ถ้าเผาไฟบอกเวลาวอลไฟก็น่าจะโดนแบนนะครับทุกคนสมัย
ไม่โดน
ผมเดาอ๋อตายบอกแล้วกูต่อให้เป็นไงเป็นไงเป็นไง จบจังวะ
ได้ได้
อ่ามาสามสองหนึ่งเริ่ม ไม่ได้ครึ่งกูหลอกบอกเลย
แย่ละ แย่ละ แย่ละ
โอ้ไก่ไก่โอ้ไก่ไก่โอ้ไก่ไก่โอ้ พี่พี่ก็เบื่อนะครับน้องๆแบบต้องมานั่งเสียเวลาตบไก่อ่ะ
แย่ละ โอ้โห
อืมอืม
ได้ได้ ได้ได้
หายละ
ได้ได้ เฮ้ย
อ๋อตายแล้ว
เอาทุเรศ
โคตรขี้โกง โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับผมคิดว่า อ่า Spikey Trident โหดกว่านะครับทุกคนแต่ผมตึงเกินเงี้ยเลยเนี่ยก็เลยชนะไก่ไก่คนที่ชื่อเป็นกล้วยได้มันก็พอดีตึงเกินนะไม่อยากกินโลเผาช่วยชีวิตครับทุกคนไม่ใช่หรอก